สวัสดีครับผมเก่งนะครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทครับไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยนะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมรีบมาประชาสัมพันธ์ก่อนเลยว่าสัปดาห์นี้นะครับผมเราจะมีวันหยุดพิเศษสองวันนะครับเราจะมีวันหยุดนะครับผมวันที่ สิบสาม แล้วก็ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับผมจะเป็นช่วงวันเข้าพรรษานะครับหยุดแค่สองวันเนาะแล้วก็วันวันศุกร์ก็คือเปิดตามปกตินะครับผมนะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่ผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเนาะเรื่องที่สองนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่พลาดการไลฟ์สดนะครับในช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรีบมาทำการอัปเดตให้เนาะเพราะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาเนี่ยที่มันเริ่มเป็นช่วงขาลงเนี่ย แนวโน้มของมันเริ่มนิ่งขึ้นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวช่วงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเนาะแล้วก็สำหรับเมื่อวานที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าราคากระดาษมีการแจ้งปรับเปลี่ยนแปลงที่ปรับขึ้นราคามาเนี่ยไปตรวจสอบแล้วนะครับผมจะเป็นโรงงานในฝั่งแถวๆในส่วนของกบินทร์บุรีนะครับผมหรือในส่วนของที่ไกลๆหน่อยนะอย่างเช่นอาจจะมีกาญจนบุรีด้วยที่มีการปรับขึ้นนะครับผมนะก็มีการปรับขึ้นมาที่ดูเนาะแต่ว่าโรงงานในเขตปริมณฑลเนี่ยยังไม่ได้ปรับขึ้นถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวราคากระดาษเนี่ยถ้ามีข่าวสารอัปเดตเนี่ยถ้ามันขึ้นจริงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้ทราบนะครับผมเนาะโอเคเราไปเริ่มเลยดีกว่า เหล็กหนานะครับที่มาจากการก่อสร้างต่อเติมนะครับผมแบบนี้นะวันนี้หน้าร้านครับผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ แปดบาทจนถึงที่สิบบาทนะครับผมแปดบาทถึงสิบบาทนะครับผมส่วนถ้าเกิดเป็นแท้งน้ำอย่างที่คุณเห็นอยู่แบบนั้นเนาะวันนี้หน้าร้านผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละแปดบาทนะครับแท้งแบบนู้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กบางแบบนี้พวกเหล็กตะแกรงพัดลมนะครับเคสคอมนะครับตะกร้ารถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือจะเป็นพวกไมโครเวฟกาต้มน้ำร้อนนะครับผมเป็นพวกโครงจักรยานต่างๆถ้าเป็นเหล็กบางแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านผมจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละห้าบาทนะครับผมกิโลกรัมละห้าบาทนะครับสำหรับเศษเหล็กนะครับที่มีคนถามมาว่าราคาเนี่ยเอ่อเป็นจะขึ้นเมื่อเมื่อไหร่นะครับผมอันนี้บอกตามตรงว่า ยังบอกไม่ได้เนาะเพราะไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่จริงๆแต่เท่าที่เคยไปคุยเนี่ยล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมไปคุยกับโรงงานที่ขายแผ่นเมทัลชีตนะครับผมหรือจะขายเหล็กรูปพรรณนะครับก็จะพูดในลักษณะที่คล้ายกันว่าปกติแล้วใน คิว สาม เนี่ยหรือ quarter สามเนี่ยราคาเศษเหล็กมันจะมีการปรับลงมานิดนึงเนาะเพราะว่า smart ในกลุ่มของ construction เนี่ย หน้าหน้าฝนจะความต้องการใช้ของมันจะลดลงนะครับผมเนาะก็ต้องไปดูว่า คิว สี่ จะขึ้นหรือเปล่าแต่โดยปกติแล้วโดยโดยสภาพของวงจรธุรกิจขยะรีไซเคิลเนี่ย quarter สามราคามันจะลงทุกตัวนะครับผมแล้วเป็นช่วง low season ของเขานะครับช่วงช่วง คิว สาม เนาะแล้วก็ คิว สี่ ราคาก็จะกลับดีดขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับก็ต้องติดตามดูนะครับผม สำหรับในกลุ่มสินค้าที่เป็นอลูมิเนียมนะครับวันนี้นะครับหน้าร้านถ้าเป็นอลูมิเนียมบางแบบนี้นะหน้าร้านผมจะซื้ออยู่กิโลกรัมละสามสิบเจ็ดบาทสามสิบเจ็ดบาทนะครับส่วนถ้าเป็นสแตนเลสต้อง test นะครับผมว่าเป็นสามศูนย์สี่หรือเป็นสองศูนย์หนึ่งเนาะถ้าเป็นสามศูนย์สี่เนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบแปดนะครับถ้าเป็นสองศูนย์หนึ่งจะอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงขาลงหน่อยเนาะแต่ว่าราคาก็เริ่มนิ่งแล้วล่ะในหลายๆรายการก็เริ่มทยอยนิ่งนะฮะ อันนี้พลาสติกกรอบไม่มีอะไรนะครับผมก็รับซื้อตามปกตินะครับราคาค่อนข้างเสถียรนะฮะ ตอนนี้ในส่วนของพลาสติกรวมหน้าร้านนะครับผมอันนี้เพิ่งจะเคลียร์คอกไปเนาะก็พลาสติกในชีวิตประจำวันแบบนี้นะที่คุณเห็นอยู่ในกองนะอันนี้ค่อนข้างชัดนะฮะก็จะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดบาทเจ็ดบาทนะครับเนี่ยรวมกันมาอย่างเงี้ยทั้งหมดเนี่ยผมซื้ออยู่เจ็ดบาทนะครับผมนะแต่ผมอยากให้ลูกค้าทำการแยกพวกตระกูลที่เป็นขวด ขวดเพกใสนะครับแยกออกมานะครับขวดเพกใสจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทนะครับกิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทนะครับ ต้องบอกตามตรงว่าช่วงนี้เนาะพอราคาของเก่ามันค่อนข้างลงเยอะๆเข้าเนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำนะคือผมพยายามกวาดของออกให้ได้มากที่สุดนะช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเร่งงานกันมากพอสมควรเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าราคามันพอมันดาวอย่างเงี้ยยากที่มันจะกลับขึ้นไปเท่าเดิมแบบในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะก็เลยต้องรีบปล่อยของนะครับไม่งั้นเดี๋ยว cash flow จะมีปัญหา สำหรับกระดาษแข็งนะครับวันนี้นะครับอยู่สี่บาทเจ็ดสิบนะครับกระดาษแข็งผมฝากนิดนึงว่าถ้าถ้าโรงงานในในแถวๆปลายทางที่ผมส่งอยู่เนี่ยเขาทยอยปรับขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมทำการดันราคาขึ้นทันทีนะครับผมเนาะกระดาษแข็งสี่บาทเจ็ดสิบ กระดาษย่อยกระดาษเล่มรวมสีนะครับผมที่คุณเห็นอยู่ในกองนะครับกระดาษย่อยจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทนะครับผมพวกกระดาษย่อยกระดาษจับจั๊วกระดาษย่อยกระดาษรวมสีอะไรเงี้ยคือมันประเภทเดียวกันเนาะซื้ออยู่สามบาทนะครับ อันนี้เพกใสนะที่อยู่ในเครื่องตัวนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเอ็ดบาทนะครับไม่ต้องกรีดฉลากไม่ต้องเปิดฝานะครับผมจัดมาได้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับน้ำมันพืชนะครับผมก็ต้องเรียนตามตรงว่านี่นะเป็นช่วงที่ราคามันดาวมากนะหลายๆพื้นที่นี่มีแจ้งงดซื้อด้วยนะแต่ของเรายังทำการรับซื้อได้ตามปกตินะครับวันนี้นะครับของผมเนี่ยจะซื้ออยู่ที่ปี๊บละห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับอย่างคันนี้ก็จะมาจากเพชรบูรณ์เนาะอันนี้วิ่งมาจากเพชรบูรณ์นะครับผม นะฮะอันนี้ก็มาประมาณร้อยกว่าปี๊บนะครับผมเนาะอันนี้ก็กำลังทำการถ่ายปี๊บเนาะเพราะถ้าเกิดเป็นปี๊บเก่าแบบนี้จะจะใช้ไม่ได้นะครับผมเนาะก็ต้องทำการถ่ายปี๊บให้ลูกค้าเนาะแล้วก็ตัวปี๊บตรงนี้เดี๋ยวผมจะซื้อเป็นตัวกระป๋องนะครับ กำลังถ่ายปี๊บให้ลูกค้าอยู่นะครับผมเนาะลูกค้าเรามีจากหลายที่นะทั้งเพชรบูรณ์ทั้งลำปางนะครับผมทั้งลำพูนก็วิ่งมานะครับสุโขทัยนครสวรรค์พิจิตรวิ่งมานะครับนะก็ยังซื้อได้อยู่ยังซื้อได้อยู่นะครับเพราะว่าได้ได้ทราบข่าวมาคร่าวๆว่าตอนนี้เนี่ยในบางจังหวัดในบางพื้นที่เนี่ยราคาน้ำมันพืชมีปรับลงไปถึงประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับผมเนาะก็ต้องฝากติดตามด้วยนะสำหรับราคาน้ำมันพืชนะครับแต่ถ้าเกิดตัวไหนที่ตัวคู่ partner ของเราเขายังรับซื้อตามปกติยังดันได้เนี่ยเราก็จะซื้อตามปกตินะ โอเค ทีนี้มาในส่วนของ ตัวนี้กันบ้าง น้ำมันพืชเมื่อกี้บอกราคาเป็นกิโลไปยังยังน้ำมันพืชนะครับถ้าไม่มีปี๊บมานะครับก็จะชั่งซื้อเป็นกิโลนะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาทนะครับกิโลกรัมละสามสิบบาทนะครับผม อันนี้จะเป็นพวกตระกูลพลาสติกกรอบนะครับอันนี้ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการแยกนะครับขั้นตอนตรงนี้นะครับเราจะทำการแยกเนื้อนะครับที่เป็นตระกูล เอ บี เอส พี เอส นะครับผมหรือจะเป็นตระกูล พี ซี จะเป็นตระกูล เอ เอส จะเป็นตระกูลเอ่อ เอ บี เอส อะไรเงี้ยคือพวกนี้กำลังทำการแยกอยู่เนาะซึ่งตัวพลาสติกกรอบเนี่ยผมบอกนิดนึงว่ามันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะฮะมันจะต้องมีการใช้ลอยน้ำเกลือด้วยแล้วต้องใช้ตัวน้ำมันเบนซินด้วยนะครับตัวแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าเนาะใช้ในการ test เนื้อต่างๆนะครับผมตัวนี้ค่อนข้างซับซ้อนมากถ้ามีโอกาสอยากจะทำคอนเทนต์ตัวนี้นะครับแต่คอนเทนต์ตัวนี้ต้องค่อนข้างใช้เวลาเยอะเยอะพอสมควรเลยนะครับเนาะพลาสติกกรอบถ้าแกะใบเอี่ยมตัวนี้ผมมีราคาพิเศษให้นะ อันนี้เป็นตระกูลชิ้นเหนียว อันนี้เป็นกรอบอันนั้นเป็นเหนียว สำหรับตัวขวดลังต่างๆนะครับผมขอเล่าให้ฟังนิดนึงว่าลังอะไรบ้างที่จะต้องใส่ ขวดอะไรบ้างต้องใส่ลังนะครับก็จะมีพวกขวดชุมชนที่เป็นขวดเล็กนะครับขวดยี่สิบสี่เนาะลังนั้นจะอยู่ที่เอ่อลังละแปดบาทนะครับถ้าเป็นเบียร์เล็กนะขวดเบียร์แต่เป็นขวดเล็กนะครับจะอยู่ที่ลังละ สิบบาทนะครับผมแล้วก็จะมีพวกเหล้าชุมชนแบบนี้ฮะ เหล้าชุมชนนะครับเหล้าไทยนะครับผมก็จะอยู่ที่ลังละ หกบาทนะครับหกบาทเนาะแล้วก็จะมี ที่ต้องใส่ลังเพิ่มเติมก็คือจะเป็นตระกูลขวด ไฮเนเก้นแบบนี้นะครับผมขวดไฮเนเก้นก็ต้องใส่ลังนะครับก็จะอยู่ที่ลังละสิบเอ็ดบาทนะครับลังละสิบเอ็ดบาทเนาะแล้วก็จะมีพวกขวดเบียร์ช้างนะครับโอ้โหเบียร์ช้างล้นมาก เบียร์ช้างเนี่ยต้องรีบเอาออกแล้วล้นจัดเกะกะเบียร์ช้างนะครับจะอยู่ที่ลังละสิบสี่บาทนะครับผมเนาะแล้วก็มีลีโอเก่า ลีโอเก่าก็คือลีโอรุ่นที่เป็นลีโอคลาสสิกแบบนี้ นะครับไอตัวนี้ต้องใส่ลังนะครับลีโอเก่าจะอยู่ที่ลังละสิบบาทนะครับผมลังละสิบบาทนะครับต่อมานะฮะที่ผมอยากจะบอกลูกค้าให้ใส่ลังมาเพิ่มนะเป็นสินค้าที่เราเปิดใหม่นะ ตัวนี้ใส่ลังได้แล้วนะครับผมที่เป็นขวดลีโอแต่เป็นปั๊มสิงเนาะตัวนี้ใส่ลังได้แล้วนะครับผมไม่ต้องทุบแก้วแล้วนะตัวนี้นะถ้าเป็นตัวนี้นะครับวันนี้หน้าร้านจะซื้ออยู่ที่ลังละหกบาทนะครับผมและแนวโน้มราคาน่าจะปรับขึ้นด้วยในช่วงสัปดาห์นี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของขวดน้ำหวานตัวนี้ที่ต้องทำการใส่ลังมานะครับน้ำหวานอยู่ลังละ สิบบาทน้ำหวานอยู่ลังละสิบบาทนะครับ ขวดแสงโสมต้องใส่ลังนะครับอยู่ลังละแปดบาทขวดหงทองเก่าอยู่สิบเจ็ดหงทองใหม่อยู่แปดนะครับผม อันนี้จะเป็นพวก กระดาษย่อยเล่มต่างๆเนาะเนี่ยฝอยๆอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นะฮะวันนี้นะครับกระดาษย่อยเล่มนะครับยังอยู่ที่กิโลกรัมละสามบาทอยู่นะครับผม กระดาษผมว่าน่าจะใกล้นิ่งเต็มที่แล้วมันใกล้นิ่งเต็มที่แล้วนะครับผมถ้าสัปดาห์นี้นะ ไม่ปรับลงไปกว่านี้ผมว่านิ่งแล้วแล้วแนวโน้มอาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าหลายๆโรงงานเนี่ยเริ่มเริ่มมีการปรับราคาเพื่อเรียกของขึ้นแล้วนะครับผมอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อข้างต้นเนาะว่าช่วงนี้ โรงงานไหนที่อยู่ ที่ค่อนข้างอยู่ไกลนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะที่ร้านของเก่าวิ่งไปส่งค่อนข้างไปไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยเขาเริ่มทยอยดันราคาขึ้นแล้วก็เดี๋ยวต้องรอตามดูว่ามันเป็นความที่ราคามันขึ้นเป็นเพราะว่าเขาเรียกของเข้าโรงงานหรือเป็นเพราะว่าตัวราคา supply มันเริ่มสูงขึ้นสัปดาห์นี้เดี๋ยวผมได้ข่าวยังไงเดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบนะครับ สำหรับในส่วนของกระดาษแข็งกระดาษลังนะครับผมวันนี้นะฮะหน้าร้านนะครับจะซื้ออยู่ที่กิโลกรัมละสี่บาทเจ็ดสิบนะครับผมต่อมานะครับถ้าเป็นพวกตระกูลกระดาษขาวดำนะครับผมกระดาษขาวดำเนาะ กระดาษ เอ สี่ สีขาวที่พิมพ์ด้วยหมึกดำอย่างนี้นะครับวันนี้หน้าร้านยังอยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทอยู่นะครับเจ็ดบาทเนาะกระดาษขาวดำปีนี้ราคามาแรงแรงมากถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตระกูลกระดาษเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของเชือก เชือกสายรัดพลาสติกนะครับตัวนี้ขายได้ตามปกตินะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองบาทนะครับกิโลกรัมละสองบาทนะครับผม อันนี้กำลังเร่งถ่ายปี๊บกันเนาะอันนี้จะเป็นปี๊บเก่าที่พี่เขาใส่มาเนาะอันนี้ตัวนี้จะใช้ไม่ได้เนื่องจากปี๊บมันผุนะครับผมเนาะก็ไม่ว่ากันนะเราก็ทำการถ่ายปี๊บใหม่ให้พี่เขานะครับผมแล้วก็ตัวปี๊บตรงนี้เดี๋ยวเราก็ช่างซื้อเป็นตัวกระป๋องเหล็กนะฮะ วันนี้มาเยอะนี่วิ่งมาจากเพชรบูรณ์ โอ้เยอะเยอะจริงน่าจะประมาณร้อยกว่าปี๊บ มีปี๊บไปนั่นด้วยน้ำมันปาล์มด้วย อ๋อ อ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูข้างในนี้นิดนึง สำหรับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมถ้าเป็นแบตเปลือกขาวแบบนี้นะครับวันนี้เก็บกองไม่ค่อยเรียบร้อยเดี๋ยวให้เด็กมาเก็บตอนเย็นแบตเตอรี่เปลือกขาวแบบนี้นะครับวันนี้หน้าร้านนะครับปรับขึ้นไปเป็น ยี่สิบสี่บาทห้าสิบนะครับสำหรับแบตขาวเนาะแล้วก็สำหรับแบตดำนะครับผมวันนี้หน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็มันจะมีแบตที่เป็นเปลือกสีเขียวของโฮเดมหรือสีน้ำเงินของ จี เอส นะครับที่จะขึ้นไปเป็นกิโลกรัมละ ยี่สิบสองบาทห้าสิบนะครับแล้วก็เป็นพวกแบตมอเตอร์ไซค์กับแบต ยู พี เอส เนี่ยก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบเอ็ดบาทน่าถูกต้องครับแตงโมโชว์กล้องหน่อยเร็วแบตแบบนี้ แบบนี้นะครับผมจะอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทนะครับผม มีแก้วขาวแก้วแดงยังราคาหนึ่งบาทอยู่นะครับแก้วเขียวอยู่แปดสิบตังค์นะครับผมต้องรอคำตอบเขาว่าจะขึ้นให้เราหรือเปล่านะฮะถ้าขึ้นเดี๋ยวผมดันให้เนาะแล้วก็ในส่วนของกระป๋องนะครับวันนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบเก้าบาทนะครับสามสิบเก้าบาทอลูมิเนียมบางนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบเจ็ดบาทสามสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอลูมิเนียมหนาเครื่องเอี่ยมๆแบบนี้นะครับก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบแปดบาทนะครับต่อมานะฮะถ้าเป็นพวกตระกูลสแตนเลสนะครับผมจะอยู่ อันนี้มันเป็นอลลอยเด็กวางผิดกองแล้วเนี่ย อันนี้เป็นอลลอยสำหรับสแตนเลสนะครับผมวันนี้นะครับหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบแปดบาทนะครับราคามีการปรับลงมานิดนึงเนาะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นอลูมิเนียมอลลอยแบบนี้นะครับผมวันนี้นะฮะหน้าร้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ อลลอยจะอยู่ที่ยี่สิบสองบาทนะครับพี่อ้อมครับอันนี้เดี๋ยวฝากแยกให้หน่อย มันเป็นอลลอยเด็กเอามาใส่ในสแตนเลส แยกออกไปก่อน สำหรับอลูมิเนียมฉากนะครับวันนี้นะครับผมจะอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของพวกอลูมิเนียมล้อแม็กนะครับวันนี้นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละห้าสิบบาทหม้อน้ำนะครับถ้าเกิดเป็นหม้อน้ำรถยนต์ที่ไม่มีไส้แอร์ถ้าไม่มีไส้ข้างในนะครับผมเป็นหม้อน้ำรถยนต์เลยนะจะอยู่ที่กิโลกรัมละยี่สิบเอ็ดบาทแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่มันมีไส้นะครับไส้ที่เป็นไส้ทองแดงแบบนี้นะจะอยู่ที่เก้าสิบห้าบาทนะครับราคาต่างกันนะยี่สิบเอ็ดบาทกับเก้าสิบบาทนะครับผมต่างกันเยอะมากนะครับเก้าสิบบาทนะเมื่อกี้ผมพูดผิดผมขออภัยเก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะก็ช่วงนี้ถือว่าราคาใช้ได้เนาะแล้วก็สำหรับทองแดงเนาะสัปดาห์ที่แล้วมีการปรับขึ้นมานะครับทองแดงเส้นฝอยทองแดงท่อแอร์นะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทนะครับถ้าเกิดเป็นทองแดงเส้นปอกนะครับทองแดงเส้นปอกแต่สีค้ำนะครับจะอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยยี่สิบและถ้าเป็นทองแดงเส้นปอกสวยนะครับปอกเดี่ยวเนาะจะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าและปอกเส้นใหญ่ที่เป็นเท่านิ้วก้อยนะครับจะอยู่ที่สองร้อยสามสิบนะครับผม ย้ำอีกทีนะร้านผมจะมีวันหยุดพิเศษสองวันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับปีหกห้าเนาะกรกฎาคมหกห้าผมจะหยุดวันที่สิบสามกับสิบสี่กรกฎาคมนะครับผมเนาะเนื่องในวันเข้าพรรษานะขอหยุดสองวันนะครับให้น้องๆได้ไปทำบุญพักผ่อนกันนะครับผมนะฮะแล้วก็ จะเปิดรับซื้อวันที่สิบห้าก็คือเปิดตามปกติเลยนะครับผมโอเคอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของวันนี้นะสัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่าแนวโน้มราคาเนี่ยมันเริ่มมีทิศทางที่ค่อนข้าง ค่อนข้างเริ่มนิ่งขึ้นนะจากที่เป็นช่วงขาลงต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนพฤษภาพฤษภามิถุนาลงต่อเนื่องนะครับผมมาต้นกรกฎาเนี่ยก็ยังลงต่อเนื่องอยู่เนาะแต่นะกลางกรกฎาช่วงนี้เข้าเข้าสู่ช่วงกลางกรกฎากลางเดือนเจ็ดเนี่ยค่อนข้างเริ่มนิ่งขึ้นนะผมก็คิดว่าน่าจะมีแนวโน้มที่มันทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับผมเนาะโอเคอันนี้ย้ำอีกทีนะร้านเราตั้งอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดครับอยู่ในตัวอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วก็ไม่สะดวกนำขยะมาขายกับเราที่ร้านแบบนี้นะครับผมเช่นไม่มีรถไม่มีคนช่วยขนนะครับของมันเยอะขนมาไม่ไหวนะครับไม่มีถุงใส่นะครับบอกเราผมมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้นะครับแล้วขั้นตอนก็ง่ายมากลูกค้า add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ไอ ดี ไลน์ที่ แอท ซี ดับเบิลยู อาร์ อี ซี วาย ซี แอล อี นะครับปกติผมก็จะแปะช่องทางการติดต่อ ไอ ดี ไว้ข้างล่างนะทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้ง ไอ ดี นะครับหรือปกติแล้วบนแคปชั่นจะมีลิงก์อยู่นะครับก็แค่กด add ไลน์ที่ลิงก์นะครับผมถ่ายรูปขยะแชร์ location มาเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่นะครับผมเนาะฝากติดตามด้วยเนาะแล้วก็เรื่องเสื้อเสื้อ หนึ่งหมื่น follower นะครับมีการคุยกับร้านแล้วนะครับแล้วก็ให้ร้านออกแบบมาให้เราดูก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมแจกแจกเสื้อนะฉลองผู้ติดตามครบ หนึ่งหมื่น กันคนอื่นเขาฉลองฉลองฉลองแสนฉลองล้าน sub ไม่ต้องของผมฉลองหมื่น sub นะครับผมเพราะว่าใน Facebook ก็หมื่นพอดีใน YouTube ก็หมื่นพอดีนะครับบังเอิญมากเลยเนาะก็เล่นเกมแจกหมื่น follower ดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเสื้อเสร็จเดี๋ยวจะเอาเสื้อลองมาให้ดูเนาะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้จะไปเจอกันในคอนเทนต์ต่อๆไปขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณครับ